อี พี ยี่สิบสี่ I am ตอน สามทับสี่ เธอคือราชา คนคือพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้า แปลว่าเรามีพลังแห่งพระผู้สร้างตัวเป็นๆแฝงอยู่ ที่จิตต่างดาวไหนๆ หรือจักรวาลใดๆก็ไม่อาจมี เหมือนเธอได้ พระพุทธองค์ทรงกล่าว มีเพียงได้เกิดเป็นคนนี้เท่านั้น จึงจะได้รับสิทธิ์แห่งการบรรลุธรรม สู่นิพพาน และนอกเหนือจากนิพพาน อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ หรือต่างดาว หรือจิตญาณชั้นสูงไหนๆ ก็ไม่อาจมีได้ ขอเสริม ยุคใหม่ยุคทอง ยุคพระศรีอารย์แห่งจิตสากล ก็เริ่มเปิดเผยใบประดู่ป่า ที่อยู่นอกกำมือนี้แล้วว่า นิพพานเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการผจญภัยแห่งจิตวิญญาณมวลรวม มาดูให้ชัดเจน เราอยู่จุดไหน มิติสาม มายาโลกมนุษย์ หาอยู่หากิน มิติสี่ โลกวิญญาณ ทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ มิติห้า บรรลุตื่นรู้ พ้นโลกและ สามสิบเอ็ด ภพ เมื่อบรรลุตื่นแจ้งในมิติห้าบวกบวก จะได้ไปนิพพานเมื่อไหร่ก็ได้ ดังโพธิสัตว์ทั้งหลาย จะเข้านิพพานเมื่อไหร่ก็ตามใจท่าน แต่ฉันขออยู่ช่วยเวไนยสัตว์ทั้งหลายก่อน ก็เท่านั้นเอง นิพพานจึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เมื่อสู่มิติห้าแล้ว จิตจะไม่มีการแบ่งแยกว่าใครสูงกว่าต่ำกว่าใดๆอีกแล้ว และจะดำเนินทุกสิ่ง มีแต่พลังงานบวกเท่านั้น คือสร้างสรรค์อย่างเดียว ไร้ทุกข์ เบื่อเซ็ง หรือต้องทนทุกข์กับการสิ่งใดๆอีก อาจจะแยกอธิบายตามภาษาบ้านๆ ให้เราพอเข้าใจง่ายๆได้ว่า มิติหกโพธิสัตว์ ปัญญาเมตตากล้าหาญ มิติเจ็ดแปด เหล่ามหาโพธิสัตว์ มิติเก้า สิบ เหล่ามหาโพธิสัตว์โบราณบรรพกาล ดังนั้นแม้แต่จิตญาณชั้นสูง พลีอาเดียน อาร์คทูเลียน ที่อยู่มิติเก้า หากต้องการยกระดับจิตสู่มิติสิบเอ็ด หรือมิติสิบสอง ก็ต้องผ่านการเกิดเป็นคน และต้องสอบผ่านมหาลัยแห่งจิตทวิของดาวเคราะห์โลกนี้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นพระพุทธเจ้าเป็นมหาโพธิสัตว์ แล้วท่านต้องการยกระดับจิตสู่ระดับพระพุทธเจ้า ก็ต้องลงมาเกิดกายเป็นมนุษย์อีกครั้ง และอีกครั้ง ผ่านดาวเคราะห์โลก ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งจิตทวิ เพื่อทดสอบยกระดับจิตต่อไป จะพูดโดยใช้ภาษามนุษย์ เพื่อมาอธิบายเรื่องนี้ อาจฟังดูเกินเหตุผลที่จะได้รับ เพราะโลกวิญญาณหนึ่งบวกหนึ่งเป็นอะไรก็ได้นะสิ หรือหากมวลจักรวาลต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งใด ก็ต้องให้พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแห่งจิตหนึ่งร่วมกัน เป็นผู้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งให้เหมาะสม สอดคล้องกับเรื่องราวนั้นๆ เป็นกรณีพิเศษไป ย้ำ จิตที่เลยระดับมิติห้าบวกบวก เขาไม่มีการแบ่งแยก ใครสูงกว่าต่ำกว่า หรือต้องทะยานอยากไปสู่มิติสูงกว่าใดๆ คล้ายใครสุขที่อยากทำหน้าที่ หรือสร้างสรรค์ ต้องการอยู่ระดับมิติใดก็ย่อมได้ คลายออน จิตวิญญาณชั้นสูงต่างดาวก็เคยกล่าวว่า ฉันก็ยังไม่เคยลงมาเกิดเป็นคนเช่นกัน แต่ฉันก็เพียรทำหน้าที่ เป็นหน่วยบริการแห่งแสง เพื่อให้เธอได้บรรลุในความเป็นพระเจ้า ได้อย่างเต็มศักยภาพ เพราะมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะทำสิ่งนี้ได้ และถามคลายออนว่า แล้วเธอรับรู้การเกิดเป็นคนไหมล่ะ แน่นอนทุกบทของคนทั้ง แปดพัน ล้านคนกับ สามสิบเอ็ด ภพ คลายออนและจิตญาณชั้นสูง รับรู้ได้เหมือนกับพวกเธอนั่นล่ะ ฉันจึงรู้จักและสนิทสนมกับเธอทุกคน เพราะทุกบทของเธอที่เล่น จะถูกเก็บไว้ในจิตหนึ่งมวลรวมร่วมกัน ก็พระเจ้าและฉันคลายออน เล่นทุกบทผ่านตัวเธออย่างไรล่ะ เราหนึ่งคนมีพลังแห่งกอดพระผู้สร้างพระผู้เสกที่ดวงดาวอื่นจักรวาลอื่นไม่มี ต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์จึงอยากผสมพันธุ์กับเราเพื่อต้องการพลังวิเศษนี้ แต่ก็ไม่เคยทำสำเร็จ เขากลัวพลังของคนมาก ทำไมพวกเธอถึงมีพลังแห่งพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ได้ถึงเพียงนี้ ต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์เสียอีก ที่เขาจะต้องรู้สึกเกรงใจ เป็นมดน้อยผู้ต่ำต้อย แต่เราเองกลับไปกลัวต่างดาวเสียนี่ คล้ายต่างดาวหลายเผ่าพันธุ์ เขารู้ว่าเราคือราชา เพียงสติหลุดและหลงลืมไปก็เท่านั้นเอง แต่เราก็ยังคงมีพลังอำนาจแห่งราชานั้นอยู่ ที่จะสามารถเสกและสั่งการควบคุม ให้จักรวาลไปทางทิศไหนๆก็ย่อมได้ มีแต่คนเราเท่านั้นที่มีพลังแห่งพระผู้สร้างได้ ในหินแร่ พืชสัตว์จิตต่างดาวทุกมิติ หรือมวลมหาจักรวาลแสนล้านเท่าใด เขาก็ไม่อาจทำหน้าที่เป็นพระผู้สร้างได้อย่างเรา แน่นอนพวกเขาทั้งจักรวาลเป็นพระเจ้าเหมือนเรานั่นล่ะ แต่เขาไม่ได้รับสิทธิ์ให้มีพลังแห่งพระผู้สร้างนี้แฝงอยู่ เขาจึงเป็นเพียงพลังงาน พระผู้ตัวประกอบผู้ร่วมสร้างสรรค์ ที่ทำให้ทุกเรื่องราวดำเนินไปอย่างสมบูรณ์และลงตัว เช่น ก็อดอวตารลงมาเป็นมะเขือเทศ เขาจึงทำหน้าที่ของเขาคือ เพื่อมาจุนเจือ ให้ร่างหลักแห่งก๊อดก็คือตัวเราๆท่านๆนั้นล่ะ ได้มีสุขภาพดี แก้มแดงมีน้ำมีนวล มะเขือเทศกับคายออน ก็คือพี่ชายพี่สาวที่มาเพื่อส่งเสริมเราให้ได้ค้นพบศักยภาพแห่งพระผู้สร้าง ที่อยู่ในตัวเราได้ตื่นขึ้นนั่นเอง เราจึงพึงเคารพทุกสรรพสิ่งเสมอภาค แห่งจิตหนึ่งร่วมกัน รวมทั้งอาหารการกินทั้งปวงก็คือฉันเอง พืชเป็นอาหารแสง ระดับจิตวิญญาณเขาไม่ทรมาน แล้วทำไมหลายคนยังคงทานเนื้อสัตว์อยู่ จิตระดับเท่าใด กายเขาก็ได้เท่านั้น เมื่อยกระดับจิตเบาได้เมื่อไหร่ เขาก็จะคลายการต้องการเนื้อสัตว์ไปเอง อย่างไม่ต้องฝืน หรือต้องฝึก หรือต้องเพียรพยายามใดๆเลย แต่ละคนล้วนมีจักรวาลเป็นของใครของมัน เมื่อเรายกระดับจิตหรือทำสิ่งใดเพียงเล็กน้อย โลกแห่งจิตวิญญาณจะสั่นสะเทือน มีการเปลี่ยนรูปแบบอย่างครั้งใหญ่กันเลยทีเดียว นักดาราศาสตร์จึงแปลกใจทำไม ยิ่งส่องกล้องมองดูจักรวาลมวลรวม จักรวาลก็ยิ่งแผ่ขยายออกไปไม่สิ้นสุด เพราะจิตเราทุกคนเคลื่อนที่และขยายตัวนี้เอง ใครเล่าคือผู้ควบคุมจักรวาล คงพอรู้แล้วนะ I am ฉันเอง ที่เป็นเธอแต่ละคนอยู่นี้ไง แต่ฉันก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะ ก็อย่าลืมสิว่า เธอโดนอุบัติเหตุหัวฟาดพื้น จนหลงลืมความเป็นราชา วันใดเธอตื่นรู้ ฟื้นความจำได้ เธอจะรู้ว่าเธอนั้นพิเศษยิ่งใหญ่ เกินมหาจักรวาลไหนๆเลยล่ะ เมื่อรู้แจ้งเช่นนี้แล้ว เธอยังจะเวิ่นเว้อฟุ้งซ่าน จมทุกข์และด้อยค่าตัวเองอยู่อีกไหม ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าหกหก